มบัติของยากอบท่านนี้เป็นสาวก1ใน12ของพระเยซูแล้วก็เป็นน้องชายแท้ๆของพระเยซูซึ่งตอนแรกไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะครับพื้นฐานก็คือว่าตอนแรกไม่ได้เชื่อในพระเจ้าตอนช่วงพระเยซูมีชีวิตอยู่เพิ่งมากลับใจแล้วก็เชื่อในพระเจ้าติดตามพระเจ้าอย่างจริงจริงจังๆตอนที่พระองค์ฟื้นคืนพระชนมานะครับฟื้นคืนพระชนมาแล้วก็เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่กับพระเยซูเป็นระยะเวลานานได้เห็นวิธีการต่างๆและพอมันเชื่อมั่นว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าก็ตอนที่เห็นพระองค์ฟื้นคืนพระชนมาและยากอบเนี่ย ช่วงเขียนจดหมายฉบับนี้ก็ดำรงตำแหน่งศิษยาภิบาลเป็นผู้นำคริสตจักรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย การสอนหรือว่าการ คำพูดในยากอบทั้ง5บทก็ ถึง การปฏิบัติจริงนะครับการปฏิบัติจริง อาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องฝึกลิ้นการคำพูดนะครับแล้วก็สติปัญญาที่คนของพระเจ้าควรจะมีนะครับสติปัญญาของพระเจ้าที่คนของพระเจ้าควรจะมีถ้าจำได้ก็คือ2อย่างก็คือเน้นถึงเรื่องสติปัญญาแห่งความบริสุทธิ์กับสติปัญญาที่สร้างสันตินะครับในคราวที่แล้วนั้นนี้บทที่4นะครับบทที่4พูดถึงให้เรายอมจำนนถ่อมใจกับพระเจ้านะครับในหัวข้อยอมจำนนแล้วก็อย่าไปอวดอ้างถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็พูดถึงการดูแลช่วยเหลือกันนะครับและการปฏิบัติตัวจริงๆอยากจะถามว่าพี่น้องสักท่านสองท่านเนี่ยมีใครที่แบบสะดุดที่ข้อไหนไม่ใช่สะดุดแบบคือสนใจแล้วก็อยากจะรู้ในข้อไหนแล้วก็ประทับใจข้อไหน คุณโจแล้วก็คุณเอาใครดีคุณโจ คุณพิษพี่พิษนะแล้วก็เตรียมไว้แล้วก็ใครอีกสักคนหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการซ้อมนมัสการของทีมนมัสการ คุณโจชอบข้อไหน เอาทีละคน ทางนู้นก่อนป้าหนูก่อน ข้อ8อาเมนนะครับ ในข้อที่7เนี่ยเขาพูดถึงยอมจำนนนะครับการยอมจำนนเป็นท่าที แห่งความเชื่อของเรานะครับยากอบเน้นบอกว่าการ ถ้าเราเชื่อพระเจ้าแล้วเราไม่ปฏิบัติ ก็ไม่ต่างอะไรกับมารเพราะว่ามารก็เชื่อในพระเจ้าเหมือนกันแต่เขาไม่ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นข้อ7ที่ป้าหนูพูดข้อ7ข้อ8เนี่ยเริ่มต้นจากยอมจำนนต่อพระเจ้าแล้วก็ยืนหยัดต่อสู้กับมารเพราะฉะนั้นการยอมจำนนกับพระเจ้าเป็นคุณสมบัติของเรา นะครับที่จะบอกว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า การยอมจำนนนะครับการยอมจำนนเป็นสิ่งสำคัญหลายๆคนเชื่อแต่ไม่ยอมจำนนไม่ยอมทำตามไม่ยอมปฏิบัติครับแล้วก็ไม่ยอมยืนหยัดต่อสู้กับมารแล้วก็พระคัมภีร์ในข้อ8บอก โอเคเพราะฉะนั้น ถ้างั้นก็ต้องหลังจากนี้ก็ต้องยอมจำนนนะครับแล้วก็จงเข้ามาใกล้พระเจ้าแล้วพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน แล้วก็ล้างมือ ให้สะอาดนะครับเพราะฉะนั้นการล้างมือให้สะอาดเป็นท่าทีในพระคัมภีร์เนี่ยท่าทีของปุโรหิตของคนที่จะเข้าไปนมัสการเข้าไปถวายเครื่องบูชาให้กับพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าให้ล้างมือให้สะอาดนั่นหมายถึงว่าเวลาเราจะนมัสการพระเจ้า เราจะนมัสการพระเจ้าในท่าทีที่หยิ่งไม่ได้เราต้องเป็นท่าทีที่ล้าง มือล้างใจให้สะอาดก่อนเพราะฉะนั้นทุกครั้งก่อนที่เราจะเข้านมัสการพระเจ้าการอธิษฐานก่อนที่เราจะเข้านมัสการขอพระเจ้าโปรดชำระ จิตใจชำระมือของเราชำระเราให้สะอาดเพื่อที่เราจะเข้าไปสู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าได้เพราะว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่สะอาด นะครับเพราะฉะนั้น การยอมจำนนตรงนี้ก็คือให้เรา ล้างมือแล้วก็ยอมกับพระเจ้ายืนหยัดต่อสู้กับมันแล้วมันจะหนีไปนะครับล้างมือให้สะอาดคนสองใจจงชำระ ใจให้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สะอาดแล้วเราเข้ามาล้างนมัสการพระเจ้าพระเจ้าบอกว่ามันเป็นคนสองใจ ยากอบพูดแรงแต่จริงๆแล้วมันเป็นหลักที่หลักข้อเชื่อที่ทำได้นะครับทำได้ผมชอบพระคัมภีร์ยากอบเพราะว่า มันมีเหตุมีผลนะครับการที่เราจะมานมัสการพระเจ้าถ้าเราก็ไม่ต่างอะไรกับเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดเราไม่ได้ชำระตัวให้สะอาดบางทีเครื่องบูชาที่เราไปให้พระเจ้าไปไม่ถึงพระเจ้าหรอก เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์สิ่งสกปรก ไปไม่ถึงพระเจ้า <laughs> บางทีใจที่สกปรกวิธีการที่สกปรกความคิดที่สกปรกคำพูดที่สกปรก ไปไม่ถึงพระเจ้าอันนี้มันอาจจะฟังดู แรงนิดนึงอย่างป้าหนูอย่างเงี้ยป้าหนูเป็นคนพูดตรงไปตรงมาแต่เวลาป้าหนูเข้าใจชอบข้อนี้ก็ถูกต้องแล้วเพราะว่า เวลาเราก็ต้องชำระเราต้องขอพระเจ้าที่จะอภัยยกโทษบางคนเรา ภาษาไทยเดิมนะ เองข้ามึงกูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วพระเจ้าบอกว่าให้เราชำระสิ่งเหล่านี้ออกถ้าเราพูดไปแล้วมีคนไม่พอใจก็ต้องเปลี่ยนแปลงคำพูด <laughs> เอเมนอันนี้ในยากอบนะครับโอเคท่านต่อไปมีข้อไหนอีก ใช่ก็เป็นที่มาของข้อที่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองบทบัญญัตินี้แหละที่เป็นสิ่งสำคัญเนาะอย่าใส่ร้ายกันผู้ใดกล่าวร้ายซึ่งกันและกันเขาบอกว่าการพูดใส่ร้ายพี่น้องคือการกล่าวร้ายบทบัญญัติ แสดงว่าคนที่เกลียดชังหรือกล่าวให้พี่น้องของตัวเองพี่น้องเราคือใครอ่ะ พี่น้องจริงแล้วไม่ใช่เฉพาะในคริสตจักรนะคนทั่วไปด้วยเหมือนกันนะครับคนที่เกิดเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องนะครับเพราะว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ทุกๆคนขึ้นมาจาก สืบเชื้อสายเดียวกันเพราะฉะนั้น การกล่าวร้ายพูดให้ร้ายพี่น้องคือการกล่าวร้ายบทบัญญัติแห่งรักของพระเจ้าในปัจจุบันเพราะฉะนั้น ไม่พูดซะดีกว่า นะครับบางทีถ้าเกิดเราอาจจะใครทำให้เราเจ็บหรือว่าใครทำให้เราเสียใจใครจะทำร้ายเรายังไงก็แล้วแต่เมื่อเรา เงียบเมื่อเราไม่ตอบโต้เมื่อเราตอบแทนด้วยความรักเขานะครับเราก็เป็นแบบเป็นแบบอย่างใคร พระเยซูนะพระเยซูก็ถูกหนักกว่าเรานะครับแต่พระองค์ ตอบสนองด้วยความรักอย่าพระบิดาอย่าไปตัดสินเขาอย่าไปทำเขาเขาทำอย่างนี้เขาจับเรามาตรึงจับเรามาฆ่า ไม่เป็นไรเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร คนด่าว่าเราไม่เป็นไรขอพระเจ้าอภัยให้เขา ขอพระเจ้าอวยพรเขาเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่เรารู้ว่าเราทำอะไรนะอันนี้คือบัญญัติข้อใหญ่คือให้เราทั้งหลายรักซึ่งกันและกันนะครับ อย่าให้ความเกลียดชังมันเข้ามาในจิตใจนะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับขอบคุณพระเจ้าโอเคขอบคุณครับคุณโจอันนี้เป็นบัญญัติข้อใหญ่ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ตัดสินบทบัญญัติของตัวเองและไม่ได้เป็นปฏิบัติตามแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นผู้ตัดสิน คนนั้นไม่ดีหรอก ฉันไม่คบด้วยคนนี้ไม่เอาฉันไม่ชอบโบสถ์นี้ไม่ไป อันนี้คือการตัดสินทั้งหมดนะครับคือการตัดสินทั้งหมดไม่อย่าไปตัดสิน พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นแบบนั้นเพราะว่าบทบัญญัติของพระเจ้าพูดอยู่จงรักเพื่อนบ้านแล้วก็รักพระเจ้าถ้าเรารักพระเจ้าจริงรักเพื่อนบ้านจริงนะครับเราจะไม่กล่าวร้ายให้กันไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ โอเค อีกหนึ่งท่านนะครับก่อนที่เราจะอธิษฐานสวัสดีครับน้องพ่ออภิพิษ น้องแอมเปิดโยบบทที่7นะอ่านโยบบทที่7ข้อที่7ถึงข้อที่9และปอยสดุดีบทที่102ข้อ11ว่าชีวิตเรามันไม่มีอะไรแน่นอนอย่าไปอวดอ้างว่าวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรใหญ่โตเราจะร่ำรวย <laughs> เราจะบทที่7ข้อ7ข้อ7 8 9สดุดี102ข้อ11 11นะครับก็เห็นถึง ความ ไม่ยั่งยืนหรือว่าไม่แน่นอนของวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้แผ่นดินของพระเจ้าการเดินวันต่อวันต่อพระเจ้าเนี่ยมันมีคุณค่าเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าอย่าอวดอ้างถึงวันพรุ่งนี้ แล้วก็ มันมีคนที่มั่งมีในบทที่5ถ้าเรามองข้ามไปนะขยาย บอกว่าบทที่5เนี่ยจะมี คนมั่งมีที่รังแกคนยากจนนะครับซึ่งเขาอวดอ้างว่าเขาจะทำกำไรได้เยอะแยะมากมายแล้วก็ มีทรัพย์สินเยอะแล้วก็ ไปรังแกคนยากคนจนทีนี้เนี่ยพระคัมภีร์ก็สอดคล้องกันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นคนมั่งมีในวันนี้หรือเป็นคนยากจนในวันนี้ชีวิตบนโลกใบนี้มันแค่แป๊บเดียว นะครับก็แป๊บเดียวจะเกลียดกันไปทำไมจะโกรธกันไปทำไมจะสะสมกันไปทำไมแผ่นดินไหวแล้วบางคนคิด จะหนักกว่านี้ไหมถ้าเกิดมันแผ่นดินแยกขึ้นมาแล้วสูบคนเข้าไปหมดนี่จะทำยังไงนะครับหรือว่าเป็นวันนี้พระเจ้าก็เตือนผ่านภัยพิบัติต่างๆหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับไม่มีอะไรแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะตาย นะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ตื่นเขาบอกว่า คน 7,000 ล้านคนเนี่ย มันมี100 ล้านคนที่นอนไปแล้วไม่ตื่นในแต่ละวันแต่ละวันคือเหมือนว่าตายทุกวัน จาก 7,000 คนมันมี10 กว่าล้านคน ที่แบบเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีลมหายใจในแต่ละวันแต่ละวันแล้วเราก็ใช้ลมหายใจที่เหลืออยู่เนี่ยทำอะไรนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญใช้ลมหายใจที่เหลืออยู่ทำงานรับใช้พระเจ้าไม่ต้องกลัวว่าจะต้องตายหรือเสียชีวิตเจ็บป่วยรักษาสุขภาพของเรากินเลือกกินอาหารดีๆที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเราใช้เวลาที่มีอยู่ว่างจากงานเราก็มารับใช้พระเจ้ามันเป็นความสุขที่สุดนะครับมันเป็นความสุขที่สุดแล้ว ก็ พระเจ้าจะรับรองการเลี้ยงดูวันพรุ่งนี้เองแล้วหลายๆคนก็ถามว่าอนาคตจะเป็นยังไงโบสถ์จะเป็นยังไงงานรับใช้จะเป็นยังไงหรือว่าตัวเราเองจะเป็นยังไงไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆนะครับแต่เราไม่อวดหรือว่าเราไม่อ้างแต่เรารู้ว่าทุกอย่างทุกก้าวเดินของเรามันอยู่ในการดูแลของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าเนาะเพราะฉะนั้น นี่แหละชีวิต คนของพระเจ้าก็ถ้าเป็นจริงๆเราจะไม่กังวลเราจะไม่ได้วางแผนอะไรเยอะบางทีคนมองเหมือนคนมองเราเป็นเหมือนคนที่แบบ ไม่วางแผนนะแต่เราเตรียมตัวเราไม่ใช่ว่าเราวางแผนซะ หรูหรางดงามในชีวิตนะแต่เราเตรียมตัวในการดำเนินชีวิตแต่ละวันแต่ละวันแต่ที่สำคัญคือให้พระเจ้านำให้พระเจ้าดูแลดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนไม่มีอะไรแน่นอน เอเมนมีอีกสักคนหนึ่งไหมที่อยากจะ เสนอ สักหนึ่งข้อก่อนที่เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับ โอเคข้อ2ข้อ3เขาบอกว่าการฆ่าตรงนี้เนี่ยหรือว่าการแข่งแย่งกันตรงนี้เนี่ย การวิวาทในหมู่พวกท่านมาจากตัณหาเป็นการฆ่ากันฝ่ายวิญญาณนะครับไม่ได้แบบเป็นเอามือมีดไปแทงเอาปืนไปยิงอะไรแบบนั้นแต่เป็นคนที่ ฆ่าพวกเดียวกันเองเป็นสำนวนเปรียบเทียบนะครับถึงการเกลียดชังนะครับการเกลียดชังที่เกิดขึ้น แล้วก็ความปรารถนาความโลภนะครับการไม่สมหวัง นะครับ แล้วก็มันมีเกิดขึ้นตลอดเขาในพระคัมภีร์เขาบอกว่าเหมือนอาหับเนี่ยฆ่านาโบธแล้วก็ดาวิดฆ่า อูริยานะครับก็คือมีการฆ่ากันมีการเกลียดชังกันแม้แต่ในแผ่นดินของพระเจ้าก็มีการเกลียดชังกันแล้วก็ฆ่ากันด้วยคำพูดนะครับฆ่ากันด้วยการเกลียดชังกันเองนะครับแล้วก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากได้แล้วก็ไม่ได้ นั่นเป็นหมายถึงว่า หมายถึงว่า เราต่อสู้กันแล้วก็ไม่มีเพราะเราไม่ได้ทูลขอจากพระเจ้าและเมื่อท่านทูลขอก็ไม่ได้รับเพราะท่าน ขอด้วยแรงจูงใจที่ผิดๆนะครับแล้วก็เพราะว่าอะไรเราขอเพื่อที่จะนำไปปรนเปรอตัวเองนะครับในข้อที่3ต่อมาเพราะฉะนั้น เราขอแล้วไม่ได้เพราะว่าเราพระเจ้าบอกว่าเราขอผิดเราขอเพื่อตัวเราเอง การขอที่จะสมหวังที่สุดนะนี่เป็นเคล็ดลับเวลาที่ฐานขอนะสมมติเราอยากเล่นสมมตินะเราอยากจะร้องเพลงเพราะเราอยากจะเล่นดนตรีเก่งเราอยากจะ ขายของให้ได้เยอะๆพระเจ้า ลูกอยากเป็นแบบนี้เพื่อที่เราลูกจะมีชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าลูกอยากร้องเพลงเพราะอยากร้องนมัสการพระเจ้าให้กับคนอื่นได้นมัสการพระเจ้าลูกอยากเล่นกีตาร์เล่นเบสเพราะๆเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อที่ลูกจะไปยืนอวดเขาแต่งตัวหล่อๆไม่ใช่แต่เพื่อลูกจะมีของประทานเพิ่มมากขึ้นในการนมัสการพระเจ้า นะครับแล้วเราขอแบบนี้แต่ในใจเราก็รับใช้พระเจ้าเนาะเราก็ทำเหมือนผมก็ขอนะบางทีเมื่อก่อนผมเทศนาไม่เป็นแล้วผมก็ขี้อายผมก็แบบไม่ชอบเทศนามากๆแล้วก็ สุดท้ายมันหนีไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ขอแบบขอเพื่อที่จะให้คนฟังไม่รำคาญ ขอให้พูดรู้เรื่องขอให้ไม่วกไปวนมาให้คนเขาไม่เสียเวลามานั่งฟังเราแล้วเพื่อที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติในสิ่งต่างๆเหล่านี้เวลาเราขอให้มีเงิน ถ้าเราขออยากจะขอให้งานขอให้เงิน ขอเงินของานเพื่อที่จะเป็นพระพรให้กับคนอื่นเพื่อที่จะถวายให้กับคริสตจักรเพื่อที่จะช่วยเหลือพันธกิจของพระเจ้าแล้วเราทำอย่างนั้นจริงๆนะเวลาพระเจ้าให้ พระเจ้าให้จริงๆแต่ครั้งสองครั้งแรกถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราจะขอไม่ได้อีก นะครับอันนี้คือเคล็ดลับเราจะขอไม่ได้อีกเพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าขอไปก็เอามาปรนเปรอชีวิตตัวเองแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรนะครับเพราะฉะนั้นการขอจากพระเจ้าถ้าขอให้ถูกต้องต้องขอเพื่อคนอื่นไม่ใช่ขอเพื่อตัวเองนะครับ ขอสุขภาพที่ดีเพื่ออะไร เพื่อเราจะยืนหยัดรับใช้ไม่ใช่อยากอยู่ยืนยาวหรอก นะครับขอสุขภาพดีโอ้อาจารย์ ไอคอกแคกคอกแคกอะไรเงี้ยอยากจะหายนะพระลา ขอให้หายจะได้เดินมาโบสถ์ได้คล่องๆจะได้มานมัสการพระเจ้าจะได้มาช่วยอาจารย์รับใช้ นะครับขอแบบนี้นะขอแบบนี้แล้วพระเจ้าจะอวยพรอย่างมากมายขอบคุณพระเจ้า โอเคอาเมน นะครับเราอธิษฐานเนาะ อธิษฐานเผื่อ